คุณผู้ชมครับเรื่องของน้ำมันเนี่ย พอมันปรับลดลงไปแล้วเนี่ยพอปรับลดภาษีเนี่ยภาษีเนี่ย ภาษีน้ำมันถ้าปรับลดไปสามเดือนเนี่ยเงินจะหายไปเดือนหนึ่ง ห้าพันหกร้อย ล้าน นะครับ ห้าพันหกร้อย ล้าน สามเดือนเนี่ยเงินจะหายไป นะครับประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าล้านเอ้ยโทษที หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับที่เงินจะหายไปจากส่วนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ที่มาปรับลดในช่วงระยะเวลาสามเดือนเนี่ย ผมแก้ไขตัวเลขนิดนึงนะ นะครับสามเดือนนะครับเงินหายไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านครับนี่ที่เงินจะหายไปพอเงินหายไปมันหายไปไหนหายไปจากระบบการจัดเก็บภาษี เพราะงั้นรัฐบาลก็ทำไงครับเมื่อเงินหายไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน นะครับ แล้วก็ยังจะต้องจ่ายตามปีงบประมาณอยู่ก็ต้องกู้เพิ่มนะที่สุดแล้วก็ไม่พ้นนะครับรัฐบาลก็ต้องไปหาเงินมาชดเชย ในส่วนที่ขาดหายไปจากส่วนนี้นะครับแล้วก็ไม่แน่ว่าพอถึงเวลาเนี่ย ราคาน้ำมันมันจะจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกหรือไม่เพราะว่าแนวโน้มราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ย นี่ตั้งแต่รถบรรทุกที่ก็ออกมาเรียกร้องตอนนั้นราคาน้ำมันอยู่ที่หกสิบกว่าเหรียญหกสิบ เจ็ดสิบ นะครับยังไม่ถึงแปดสิบตั้งแต่เขาออกมาเรียกร้องตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วมาถึงต้นปีนี้จนกระทั่งตลอดทางที่เขาเรียกร้องมาเนี่ยน้ำมันขึ้นไปเก้าสิบกว่าเหรียญ นะครับ วันนี้ก้าวไปขึ้นไปถึงเก้าสิบหกเหรียญแล้วนะครับวันนี้นะของราคาน้ำมันโลกเนี่ยนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพของเบรนท์ทะเลเหนือ เก้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ซึ่งมันจะขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับขึ้นไปสูงสุดนี่เก้าสิบหกเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล นะครับของ เอ่อเบรนท์ทะเลเหนือ ส่วนของเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยขึ้นไปที่ เก้าสิบสี่จุดแปดเก้า นะครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดนี่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล นี่ก็คือยังขึ้นต่อและนักวิเคราะห์ในแวดวงวงการน้ำมันเขาบอกว่ายังจะขึ้นต่อไปอีกครับ พูดกันไปไกลถึงว่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ถ้าขึ้นไปถึงขั้นนั้นเนี่ย ก็ น้ำมัน ขายปลีกจะอยู่ที่ลิตรละเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะในอดีตมันก็เคยขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเหรียญมาแล้วนะครับน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นมันขึ้นมาในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจการค้าการขายการส่งออกการเดินทางมันทำให้รัฐจัดเก็บภาษีจากส่วนต่างๆได้ครับ การประกอบการของรัฐวิสาหกิจก็นำส่งรายได้เข้ารัฐได้มาก กิจกรรมทั้งหลายก็ปกติไม่มีโควิด สิบเก้า นะครับมาการกระบวนการจัดเก็บภาษีมันก็ได้ ทีนี้ถ้าจะไปลดภาษีน้ำมันเหมือนในอดีตมันก็ลดลงไปได้มันไม่กระทบมากเพราะว่าเก็บรายได้จากส่วนอื่นมาชดเชย แต่ปัญหาในยุคนี้ก็คือว่า การค้าการขายการลงทุนการท่องเที่ยวสินค้าและบริการก็ยังไม่ปกติโควิดมันยังอยู่ รายได้การจัดเก็บภาษีจากส่วนภาคส่วนอื่นนะครับมันยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในขณะเดียวกันทางนี้ก็ประสบปัญหา ก็ต้องลดภาษี ลดภาษีก็คือลดรายได้พอลดรายได้แล้วมันไม่มีตัวไหนมาชดเชยมันก็ต้องใช้วิธีการกู้เพิ่ม นั่นคือปัญหาที่มันต่างกันกับสมัยก่อนนะครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีน้ำมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ ตอนนั้นภาษีสรรพสามิตลดลงมาต้องลดลงมาช่วยชาวบ้าน นะครับก็อยู่ที่สิบสตางค์ นะครับต่อลิตรเหลือเก็บสิบสตางค์ นะครับแต่ว่ามันมีรายได้จากทางอื่นเข้ามาชดเชย คราวนี้ก็เหมือนกันอ่ะห้าบาทเก้าสิบเก้าลดลงมาสาม นะครับเหลือสองบาทเก้าสิบเก้าแต่ว่ามันแทบจะไม่มีรายได้ทางอื่นมาชดเชยกับภาษีที่หายไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้าน เพราะสถานการณ์ราคาน้ำมันในขณะนี้เนี่ยที่มันแพงขึ้นเนี่ยก็เป็นไปตามการคาดการณ์ครับคุณผู้ชมครับปัจจัยที่ทำให้น้ำมันแพงในขณะนี้